ก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปกันนะผมแอดขอฝากร้านเติมเกมไว้หน่อยแล้วกันนะครับสำหรับเกม Honkai Star Rail ครับตอนนี้ร้านตุ่นมากับพอยต์นะครับมีรับเติมเกม Honkai Star Rail เรียบร้อยแล้วนะครับราคาก็ขึ้นให้ตามภาพเลยนะครับแอดจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมหรือว่าคุณจะไป add ไลน์ที่เติมไวจัดก็ได้นะครับใช้แค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นนะครับในการเติมนะครับผม
สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้นะครับอยู่กับเกม Honkai Star Rail นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาอยู่กับคอนเทนต์ที่พูดถึงเรื่อง Memory of Chaos นะครับเวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ นะครับผม Memory of Chaos รอบนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูกันก่อนนะครับอ่ะเราอธิบาย Memory of Chaos เวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ สักนิดหนึ่งนะครับ อธิบายง่ายนะ Chaos รอบนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณ action ต่อเนื่องนะครับหรือทำการโจมตีโดยใช้ action ต่อเนื่องหรือง่ายๆคือคุณกดท่าไม้ตายนั่นแหละนะครับทุกคนมันจะทำให้ monster เนี่ยติดสถานะอ่า dissociation นะครับซึ่งเป็นสถานะแช่แข็งศัตรูนะครับถ้าเกิดว่าไอ้น้ำแข็งนั้นแตกเนี่ยมันจะทำ damage เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดตรงข้ามนะครับผมซึ่งไอสถานะเนี่ยค่อนข้างโกงมากนะครับอันนี้บอกตรงเลย เพราะว่ามันทำ damage ใส่ศัตรูเป็นเปอร์เซ็นต์ เอช พี นั่นเองนะครับแล้วก็อันเนี้ยจริงๆแล้วมันเป็น buff ใน Simulation Universe เนาะซึ่งมันเอามาใส่ใน Memory of Chaos บอกเลยว่าแรงมากๆนะครับต่อให้ลดลงไปครึ่งหนึ่งแล้วก็ตามก็ยังแรงอยู่ดีนะครับซึ่งทีเนี้ยแอดเล่นมาทั้งหมดแล้วตอนนี้เหลือแค่ชั้นสิบชั้นเดียวที่ยังไม่ได้เล่นเนาะอ่าพูดง่ายๆเลยแล้วกันนะครับด้วยความที่ buff มันเป็นอย่างนี้นะครับตัวที่เก่งๆเลยนะครับในเนี้ยก็จิงหลิวนะครับจิงหลิวเนี่ยช่วงเวลาที่เขาเปิดตาเนี่ยหรือเวลาที่เข้าโหมดเปิดตานะครับตรงนั้นน่ะมันจะถือว่าเป็น action ต่อเนื่องนะเพราะว่าเขาดึง turn ตัวเองขึ้นมา ultimate ทุกตัวที่ทำการโจมตีเนี่ยมันถือว่าเป็น action ต่อเนื่องนะครับอันนี้มันมันจะสามารถแช่แข็งมอนได้ซึ่งจิงหลิวอ่ะเขาตีหมู่นะครับผมมันก็เลยแบบค่อนข้างที่จะแช่แข็งมอนได้เก่งมากๆอยู่แล้วเพราะว่าตัวเองก็เป็นธาตุน้ำแข็งด้วยนะครับอีกตัวหนึ่งครับคือ Blade ครับผม Blade เนี่ยเวลาที่เขา buff ดาบตัวเองนะครับตรงเนี้ยเขาจะได้ turn ทันทีเลยถูกไหมตรงเนี้ยมันจะเป็น action ต่อเนื่องด้วยนะครับอ่ะคล้ายๆคล้ายๆของจิงหลิวเลยนะครับเวลาที่จิงหลิวเปิดตามันก็จะมันก็จะได้ turn ทันทีเลยมัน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 จะถือว่าเป็น action ต่อเนื่องด้วยนะครับทุกคน Blade เนี่ยพอลูบดาบปุ๊บแล้วออกไปฟันปุ๊บทีเนี้ยมันจะมีโอกาสติดอ่า dissociation เลยครับถ้าเกิดว่าติดขึ้นมาเนี่ยโอ้โหบอกบอกเลยว่า Blade มันฟันทีสามตัวมันมีโอกาสติดทั้งสามตัวเลยนึกออกปะเออเนี่ยมันค่อนข้างโหดนะครับแล้วก็ตัว action ต่อเนื่องแบบโอ้เทพเจ้า action ต่อเนื่องนะคือเซเล่นะครับผมอันเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณไหลได้เรื่อยๆนะบอกเลยว่าโดนเก็บทุกตัวนะครับผมอ่ะเซเล่อีกหนึ่งตัวเลยที่มองว่า action ต่อเนื่องเก่งมากให้ประมาณสามตัวนี้นะครับที่ action ต่อเนื่องเก่งๆเพราะว่าตอนเนี้ยถ้าเกิดว่าเป็นตัวอื่นเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นจิงหยวนนะครับ Lightning Lord เนี่ยถือว่าเป็น โจมตีต่อเนื่อง ซึ่งมันซึ่งมันไม่ใช่ action ต่อเนื่องนะทุกคนมันมันเป็นโจมตีต่อเนื่องเพราะนั้นเนี่ยมันไม่แสดงผลแต่ว่าด้วยความที่ action ต่อเนื่องกด ulti นะครับมันก็ถือว่าเป็น action ต่อเนื่องแล้วไงไอ้พวกนี้ก็เลยพอจะเล่นได้นะครับแต่ peak ๆเลยก็คือแนะนำเป็นสามตัวนี้นะแนะนำเป็นพวกเซเล่ อ่าจิงหลิวแล้วก็เบลดนะครับผมเราจะมาเล่นให้ดูครับใน MOC ห้องที่สิบนะครับผมข้างบนเนี่ยแพ้ลมกับไฟนะครับผมข้างล่างเนี่ยแพ้จินตภาพกับน้ำแข็งบอสที่เราเจอเนี่ยข้างบนเนี่ยจะเป็นพี่ลิง กับอ่านักเวทตัวนี้นะครับที่มันสามารถ กักขังเราได้ทุกคนอ่ะ ส่วนอีกข้างล่างเนี่ยจะเป็นบอสแมลงนะครับผมกับพี่ม้านะครับไอพี่ม้าเนี่ยต้านลมด้วยนะเพราะนั้นคือไม่ต้องใส่ธาตุลมไปนะแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้แนะนำธาตุลมอยู่แล้ว นะครับทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเราจะใช้ธาตุไฟเนี่ยธาตุไฟที่มีตอนนี้เรายังไม่นับโทปาสนะเพราะว่าโทปาสนะที่ทำคลิปตอนนี้ยังไม่เข้านะครับ มีฮิเมโกะครับ แอสตาครับแล้วก็ฮุกครับซึ่งแกไม่ได้ปั้นสักตัวนะครับฮิเมโกะยังไม่เจ็ดสิบอยู่เลยเพราะนั้นเนี่ยเราจะไม่ใช้ฮิเมโกะครับตรงเนี้ยเราจะเป็นให้พี่เบสเล่นนะครับเพราะว่ามันเพราะว่ามันแพ้ลมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ห้องบนนะครับเราจะใส่เป็นตัว combo กับพี่เบสก็คือลิง เบลด โบเนียนะครับตัวสุดท้ายเนี่ย เดี๋ยวเราดูก่อนอ่ะตัวสุดท้ายเนี่ยจะใส่เป็นซิโนบุนะครับผมอ่ะอันนี้คือตี้ของพี่เบส เพราะอะไรถึงเล่นทีมนี้นะครับ มันแพ้ลมถูกไหมอ่ะโบเนียเป็นธาตุลม โบเนียสามารถใส่ Light Cone ของแอสตาเพื่อที่ทำให้เบสแรงขึ้นได้นะครับลิงเนี่ย combo กับเบสอยู่แล้วเพราะว่ามันเพิ่มเลือดให้เบสและทำให้เบสแรงขึ้นได้ส่วนซิโนบูมเนี่ยก็คือเอามาลดต้านทานธาตุแล้วก็เอามาลดป้องกันนะครับผม ไม่ไม่ต้องไปกดตรงนี้นะมันมีตายเกิดก็จริงแต่ว่ามันมีแค่ครั้งเดียวนะครับมันไม่มีบอสของมันมาด้วยเพราะนั้นมันมันไม่จำเป็นต้องลบ buff นะครับผมถ้าเกิดว่าพกตัวลบ buff ไปมันก็เสียเวลาไอพี่ลิงเนี่ยมันอาจไอพี่ลิงเนี่ยมันอาจจะต้องลบ buff บ้างแต่ว่า มันไม่จำเป็นหรอกครับเบสมันแรงพอที่จะเอามาตายนะครับอ่ะ ข้างล่างนะครับข้างล่างเราเจอบอสแมลงครับและไม่จำเป็นต้องใช้ตัวลบ buff เลยนะครับ แต่ว่าเราจะเลือกอะไรระหว่างจินตภาพกับ น้ำแข็งซึ่งจินตภาพเนี่ยเอมีตัวเดียวครับคือพี่เวล เอ็นไม่มีด้านเหิงมังกรนะครับเพราะนั้นเนี่ย เราจะใช้จิงหลิวนะครับผมอ่าเราเราใช้จิงหลิว ซึ่งทีนี้ตัว support ของจิงหลิวครับเราจะใส่เป็นผู้สวนนะครับผมเพราะว่าคุณอย่าลืมนะเวลาที่คุณลงมาแรงอ่ะ คุณก็รู้ว่ามันแรงขนาดไหนเพราะนั้นเนี่ย เอาตัว safe ที่ดีที่สุดไปเลยถ้าคุณมีผู้สวนคุณใส่ผู้สวนนะครับถ้าถ้าคุณมี G ผาดคุณใส่ G ผาดได้เลย นะครับอ่าประมาณนี้เพราะว่า แมลงเนี่ยมันแพ้ทั้งควอนตัมมันแพ้ทั้งน้ำแข็งแล้วก็แพ้จินตภาพอยู่แล้วเพราะนั้น เลือกได้เลยว่าคุณจะใส่อะไรนะครับแท้งเนี่ยแอดยืนมันเป็นภูสวนหนึ่งตัวนะครับผมแล้วทีนี้ เราจะใส่เป็น เปล่านะครับเปล่าเนี่ยมันจะ combo กับจิงหลิวเพราะว่าถ้าเกิดว่าเปล่าคุณดาวสี่อ่าถ้าเกิดว่าเปล่าคุณ อี สี่ เนี่ยสามารถลดต้านทานน้ำแข็งได้ซึ่งขอให้มัน อี หก นะครับผม อ่ะอันนี้บอกไว้ก่อนเลยว่ามันมัน อี หก นะเออประมาณนั้นก็เลยเอามาลดต้านทานน้ำแข็งได้นะครับแล้วตัวสุดท้ายเราใส่เป็นติงหยุนครับติงหยุนเนี่ยเป็นตัว buff จิงหลิวที่ดีนะครับเพราะว่าติงหยุนให้ทั้ง Attack ให้ทั้งค่าความเสียหายนะครับอ่ะมันมันเลยเป็นตัว buff จิงหลิวที่ดีนะครับผม ทีนี้พร้อมละเราไปลุยกันเลยเดี๋ยวจะเล่นสดให้ดูเลยครับว่า Memory of Chaos รอบเนี้ยมัน ไม่ยากถ้าคุณขอขอแค่คุณจัดทีมมาดีแล้วก็ คุณแช่มอนได้อะต่อให้คุณไม่ได้มี damage หนักมากเนี่ยเดี๋ยวพอน้ำแข็งมันแตกมันทำทีละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ damage อ่าของเลือดอีกฝั่งเนี่ยแรงจัดๆเลยนะครับ อ่าเข้ามาปุ๊บก็ buff ให้เรียบร้อยครับ ไอจะเปิดที่ซีโนวูฟเนาะ ปาบเข้าไป ลืมปิด bot ทุกคน อ่ะนี่ทุกคนดูนะตอนเนี้ย มันคือ turn ปกติถูกไหมพอพี่เบส buff เนี่ย ปุ๊บมันจะเบชั่นต่อเนื่องเห็นไหม แล้วพอฟันไปเนี่ยมันมีโอกาสติดน้ำแข็ง อ่ะอันนี้คือไม่ติดนะครับเพราะว่าโอกาสติดเนี่ย ขั้นหนึ่งเนี่ยคือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวพอคุณมี stack เยอะๆเนี่ยมันก็จะติดเองนะครับอันนี้ไม่ต้องห่วงนะ อ่ะตรงนี้ก็ เดี๋ยวจะเข้า turn ลิงและตีธรรมดานะครับ อ่ะตีธรรมดามันจะได้ไปตีพี่เบสทุกคน เนี่ยปึ้ง แล้วพอตรงนี้สามแตกนะครับโบเนีย ulti เกือบเต็มเบส ulti เกือบเต็มเราใช้ แบบนี้อ่าเราเร่งเบสขึ้นมานะครับกด ulti อ่าแล้วเบสวิ่งไปฟันครับ แล้วก็กด ulti ครับอันนี้เราจะไม่ได้ stack เพราะว่าเลือดต่ำกว่าห้าสิบมันจะกลายเป็นการมันมันจะกลายเป็นการฮิวเลือดแทน เห็นไหมทุกคนกด ulti เนี่ย ก็ติดเห็นไหมอ่าก็ติดเห็นไหมพอติดแช่แข็งอย่างเงี้ยเดี๋ยวพอเดี๋ยวพอน้ำแข็งแตกอ่ะสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของของเลือดมอนน่ะแรงมากนะครับ อย่าทำไปเล่นนะบอกเลย อ่ะทีนี้เราก็ตีธรรมดาไปครับ แล้วก็ลดป้องกันไปสักหน่อยนึง อ่าทีนี้ลิงก์ก็ฮิวเบสครับจะได้เพิ่มเลือดให้เบสด้วย อ่าทีนี้ก็เคาน์เตอร์ครับ อืม อ่าไอ เคาน์เตอร์ของเบสเนี่ยถือเป็นการโจมตีต่อเนื่องนะครับไม่ไม่ได้เป็นการไม่ได้เป็น action ต่อเนื่องนะครับ อ่าทีนี้ก็ดึงเบสขึ้นมาครับ สมควรจะดึงไหมเดี๋ยวดูก่อนนะ โอเคเบสยังเหลือ turn อีกเยอะเนาะเพราะนั้นดึงเบสได้ครับ อืมดึงเบสได้ครับ ฟัน ปล่อยให้ตีไปโบเนียไม่เป็นไรนะ อ่ะฟัน ตีปกติมาได้เลยนะพวกเนี้ย อ่ะสี่ละ ดึงอีก ฟาดไปอย่างเข้าไปนะครับ เรียบร้อย ตีอีก อันนี้ ulti ปิดไปเลยเนาะ จะได้ขึ้น wave ใหม่นะครับ มัน turn มันจะได้ไม่ไหลไปด้วย อ่า เข้ามาแล้ว เนี่ย พอเข้า turn มาเจ๊ตัวเนี้ยจะล็อกอยู่ตลอดนะครับ แอคก็เลยเก็บ ulti ของลิงก์เอาไว้ตอนนี้นะครับ เผื่อว่ามันล็อกติดขึ้นมาเราจะได้ล้างได้ด้วย ตรงนี้เราจะให้โบเนียยิงธรรมดาก่อน เพราะว่าเบสมัน turn ใกล้เข้ามาแล้ว ก็ยิงธรรมดาก่อน อ่า ตรงนี้เราอยากให้มันตีลิงก์ครับ ก็จะให้ลิงก์ buff เบสไป อ่า ตรงนี้เข้า turn เบสพอดีครับ ก็กด buff ไปแล้วก็จะกลายเป็น action ต่อเนื่องเนาะ ช็อตตรงนี้มีโอกาสที่จะติดแช่แข็ง อ่า ซึ่งไม่ติดครับ อ่า ก็ ก็จะกลายเป็นการโจมตีต่อเนื่องไปแทน เนี่ย buff มันง่ายๆแค่นี้เลยทุกคนขอแค่ทุกคนเล่นปกติไปเดี๋ยวมันก็ติดเองแหละน้ำแข็ง ไม่ ไม่ต้องไปซีเรียสมาเลยนะ ตรงนี้ก็ดึงขึ้นมา buff หน่อย อ่ะ แล้วก็ฟันไป จริงๆเรา จริงๆเราโฟกัสตัวนี้ก่อนก็ได้นะ เพราะว่าตัวนี้มันล็อกได้ ไอ อ่า ไอพี่ลิงมันแค่จะ พี่ลิงมันแค่ทำ damage อ่ะ คุณไม่ต้องไปสนใจมันมากก็ได้ อ่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะโฟกัสตัวนี้ก่อนครับ เราก็จะให้ซิโนวูฟจัดเต็มไปเลย อ่ะ ติดไปแล้วนะครับ เพราะว่าซิโนวูฟกด ulti ไง แล้ว ulti มันเป็น action ต่อเนื่องไงทุกคน ติดน้ำแข็งมาแล้ว อ่า ดึงเบสไหม ไม่ต้องดึงนะ อ่า ไม่ต้องดึงก่อน เพราะว่าถ้าดึงเดี๋ยวลิงมันจะมาตีโบเนียเนาะ ซึ่งโบเนียก็เลือดไม่เยอะนะครับ กลัวตาตาย อันนี้ตีลิงก่อน แล้วก็กด ulti ไป จะได้ฮิวไปด้วย อ่า ทีนี้เบสเราตีฝั่งนี้ครับ อ่า เรียบร้อย โบเนียดึงได้ครับตัวนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ฟันก่อนครับ แล้วก็ ulti ตูม ห้าหมื่น ฟาดไปอีก เรียบร้อย เสร็จไปหนึ่งตัวครับ เห็นไหม พอน้ำแข็งแตกโคตรแรงเลยนะ อ่ะ ตรงนี้ก็เปลี่ยนธาตุไป เปี้ยง นี่ ดูดิ ห้าหมื่นเจ็ดนะครับทุกคน อย่างกระเบดตีเองครั้งนึงอ่ะ อ่า จะกลายเป็น action ต่อเนื่องครับ ตี ติดไหม ไม่ติด อ่า แล้วก็ลดป้องกันไป อันเนี้ยสอง stack น่าจะโอกาสติดสูงแล้ว เห็นไหม ตามคาดนะ เนี่ยคือดูดิ ขอ ขอแค่คุณแช่มาได้อะคุณไม่ต้องมี damage มากก็ได้ครับ ไม่ก็แรงพอแล้วนะ เนี่ยจบแล้วนะครับ แค่นี้เอง แค่นี้เอง คุณเล่นทีมปกติได้เลยนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวมากันต่อที่ บอสแมลงนะครับ กับ Jingliu ของเรา เทคนิค Jingliu เนี่ยให้ใครตีก็ได้นะ ได้ stack เหมือนกัน ไม่ต้องห่วงนะครับ ขอแค่กดแช่แข็งไว้ก็พอ เห็นไหมว่า stack ขึ้นเหมือนกันนะ อ่า ตรงนี้ฟูก่อนใช่ไหมฟูตี ส่ง buff ไปที่ Jingliu ครับ อ่า buff ไป ตรงนี้ต่อให้มี ulti ก็ไม่ต้องกดนะทุกคน เพราะว่ามันเข้า turn Jingliu แล้วนะ ถ้าเกิดว่าคุณจะเอา full damage เนี่ย ให้คุณ skill ไปก่อนเลยครับ แล้วมันจะเปลี่ยนร่าง อ่า แล้วมันจะเก็บได้สาม stack ครับ พอเวลาที่ Jingliu เปลี่ยนร่างเนี่ย คุณก็กด ulti ไปครับ อ่า เพื่อเพิ่ม stack ครับ อืม เนี่ย แค่เนี้ย แล้วก็ตีต่อครับ นี่ เห็นไหม เห็นไหม มันถือเป็น action ต่อเนื่องครับ เมื่อกี้อ่ะก็คือตอนที่ Jingliu action ตอนที่กดอ่า skill ต่อสู้อ่ะก็คือมันมีสอง stack แล้วทุกคน มันมี stack แรกมาจาก ultimate ของตัว Jingliu เอง แล้วก็ stack ที่สองเนี่ยมาจากที่ Jingliu ตี skill ต่อสู้เข้าไปเนาะ ก็โอกาสติด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็เลยมีโอกาสติดสูงนั่นเอง แต่ของพี่เบสเมื่อกี้ถ้าทุกคนเห็นว่าเอ้ยพี่มันไม่เคยติดเลย อ่า มันเป็นเพราะว่า มันเป็น stack แรกเสมอเนาะ เวลาที่เบสตีเมื่อกี้ทุกคนไปสังเกตแล้วก็มาลองนับ stack ดูได้นะครับ มันเป็น stack แรกเสมอ มันก็เลยไม่กระติดนะครับ เพราะว่าโอกาสติดมันแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อ่ะ ประมาณนี้ ส่วนเปล่าก็ตีปกติครับ จริงๆ คุณจะสามารถใช้ skill เพื่อให้ ลด ต้านทานน้ำแข็งก็ได้นะ ถ้าคุณมี อี สี่ นะครับ เนี่ย ลดป้องกันไป อ่ะ ตรงนี้กระพริบใช่ไหม ฟูก็ buff ครับ แล้วก็ ulti heal เพื่อนหน่อย ตูม buff ของจิ้งจอกนี่ไปไวมากเลยนะ เออ เพราะว่าจริงๆหรือว่ามันแบบ turn มันบ่อยนะครับ มันไม่ได้เป็น action แบบ action พิเศษอะแต่ว่ามันแต่ว่ามันเป็นการเร่ง turn ตัวเองขึ้นมา มันมันก็เลยใช้ buff เปลืองมากนะฮะ แต่ว่าอันนี้เราตีธรรมดาได้นะ ไม่ต้องไปซีเรียสนะ ตรงนี้ก็ E ไปเลย อันนี้ก็ ลดต้านทานหน่อยหนึ่งที ตีไปก่อนครับ ตรงนี้ buff ได้เลยครับ แล้วก็ฟันไป จุบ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 ไปอย่าง ไอไอ ไอตัวข้างๆนี่ไม่แน่ใจว่าจะตายไหมเพราะว่ามันไม่ได้ติด dissociation ด้วยนะ โอ้ตายเว้ยสองพันก็ตายนะ อันนี้ตีธรรมดาไปครับ นิดเดียวอ่ะมันยังไม่เต็ม ไอจะไม่ค่อยห่วง ulti ของเปล่าเท่าไหร่นะ เพราะว่าเปล่ามันฟื้นพลังงานไวนะครับ อันนี้ skill ไปเลยครับ ตีตีธรรมดาไป คิดว่าเดี๋ยวก็คงจะตายแล้ว buff ไป จะได้เก็บของไว้ด้วย อ่ะ อย่างนี้แหละ อ่า โอเคครับ แล้วพอเข้ามาแรงครับ จะเปลี่ยนร่างทันที แล้วกด ulti ไป ทีนี้เราจะกด ulti ติงหยุนครับ เพื่อส่ง buff เพิ่มให้กับจิงหลิว แต่ว่ามาแรงติดแช่ไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ แวบๆ เออ ติดแช่ไปแล้วจริงด้วย ปั๊บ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  แต่ มันติดแช่ก็จริงนะทุกคน แต่มันไม่ติด dissociation ว่ะ ถ้าถ้าเกิดว่าเป็น dissociation สังเกตง่ายๆ มันจะมีแบบพื้นน้ำแข็งขึ้นมานะครับ อ่ะ ถ้าเกิดว่าไม่มีพื้นน้ำแข็งมันถือว่าเป็นการแช่แข็งเฉยๆนะครับ อันเนี้ย อ่ะ ตีไป ใช่ไหม เข้า เข้าแค่ แปดพัน เองนะ เพราะนั้นมันคือไม่ใช่ dissociation เนาะ บัฟไปก่อนนะครับ แล้วก็อันตีไป ลดต้านทานน้ำแข็งหน่อย นี่ ฟันครับ ตูม เนี่ย เริ่มเรียกลูกแล้ว ตรงนี้ต้องบัฟนะครับ ชนแล้ว ตรงนี้เราสามารถต่อ buff จิงหลิวได้นะ เพราะว่าเรามี ulti เห็นไหมทุกคน แล้ว ulti เนี่ยมันจะสร้าง stack ของจิงหลิวเพิ่มนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเรียน ulti ได้ตลอดเวลา คุณแทบจะไม่ปิดตาเลยนะครับ นี่อย่างนี้เห็นไหมกลับไปสอง stack อีกแล้ว ถ้า stack ไม่หมด ก็เท่ากับว่าจะไม่ออกจากล่าเปิดตานะครับ อันนี้จิงหลิวมันจะเล่นอย่างประมาณนี้นะครับ ฟันต่อ เนี่ยติดแช่แล้ว แล้วก็ลดต้านทานน้ำแข็งต่อ เพราะว่ามันกระพริบแล้วเนาะ ตรงนี้เราไม่ต้องห่วงเรื่องแท้งอยู่แล้ว ยังไงซะฟูจังก็เอาอยู่นะ ตีธรรมดาไปครับ เราจะไม่สนใจพวกลูกข้างๆเลยนะ ยังไม่กระพริบเนาะ ตอนตีอีก อ่ะกระพริบละ Turn จิงหลิวก็ตี อ่ะตรงนี้พอหมดปุ๊บก็จะออก แต่ว่าบอสน่าจะตายพอดี อ๋อโอเคบอสเข้ามาล่างสองแล้วบอสตายพอดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวมีตัวระเบิดแล้ว ตรงนี้จะต้อง ลดต้านทานไปก่อนหนึ่งที แล้วก็กด ulti นะครับเพื่อลดป้องกันหมู่ ตรงนี้ buff เต็มเหรอ อ่ะ เราสามารถเล่นอย่างนี้ได้ครับเรากด ulti จิงหลิวไปก่อนก็ได้เพราะว่าตรงนี้มันเต็มหมดแล้ว เพราะนั้นเดี๋ยวเรากดไปก่อนเลย อันนี้มันบอกว่าให้รีบกำจัดฝูงแมลงแล้ว ก็ ulti ไป เดี๋ยวเราจะเจอท่าใหญ่ของบอสนะครับเพราะนั้นเนี่ยเราจะต้องระวังนิดหนึ่ง skill ไปก่อน เออใช่ skill ไปก่อน อ่า แล้วก็ไอ้ติงหยุน buff คิดว่าเกาะไม่น่าจะแตกนะทุกคน เราไปเล่นตัวข้างๆก่อนดีไหม เออไปเล่นตัวข้างๆก่อน จะได้ไม่โดนแรงเกินนะ เนี่ยลูกมันหมดเลย ลูกหมดเลยอันนี้ก็ตีธรรมดาไป เออยังรับไหวอยู่เห็นไหม ถ้าเกิดว่าเราไม่ฆ่าลูกมันอ่ะ เดี๋ยวกลัวว่ามันจะแรงเวอร์เกินไปแล้ว ฟูรับเยอะเกินเดี๋ยวจะตายเอานะ ตรงนี้ก็ buff ต่อ ยังไม่กระพริบแต่อยากได้พลังงานก็กด skill ไปเลย ฟันไปจริงหรือไม่กินแต้มอยู่แล้วครับตอนปิดตาเออตอนตอนเปิดตาอยู่ ตีปกติไปลดป้องกัน เดี๋ยวบอสเหรอ ก็ต้องตีไปก่อนนะ ฟูจะตายไหมนะ โอ้โหแรงแรงแรง ฟูอ่ะตอนนี้พลังงานรีไม่ทันครับ น่าจะได้นะโอเค ถือว่ารอดตัว นี่แหละเป็นสาเหตุที่บอกว่าใส่สร้อยฟื้นฟู มันเล่นลื่นกว่า ได้อยู่นะครับตรงนี้เอ้ยเหลือโอ้โหเหลือเปอร์เดียวนึกว่าจะตายเลย skill ไปสิ โอ้ยังไม่ตายอีก ขออีกที เรียบร้อย ขาดอยู่หน่อยหนึ่ง damage นะ ถ้าเกิดว่าถือประจำตัวเนี่ยน่าจะตายไปแล้วทุกคน อันนี้บอกก่อนนะ ว่าจิงหลิวแอดไม่มีประจำตัวนะครับ เรียบร้อยนะครับผม ให้ดูตัว damage กันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับจิงหลิวเนี่ย อย่างที่บอกนะครับแอดไม่ได้ใส่ประจำตัวนะครับ ใส่ของเฮอร์ต้าช็อปนะครับ อันนี้คือ damage ของ Light Cone เฮอร์ต้าช็อปนะครับผม อ่า แล้วก็อันนี้คือ status นะครับ critical rate เนี่ยทำไว้แค่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เนาะส่วน critical damage เนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นะครับผม อ่า อัตราการฟื้นฟูพลังงานไม่ได้ทำนะครับ แล้วก็มีโบนัสน้ำแข็ง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้คือคร่าวๆครับ เดี๋ยวเจาะลึกเนี่ยเราจะไปดูกันที่ไกด์ของจิงหลิวอีกทีนึงแล้วกันนะครับ ส่วนพี่เบสนะครับผม อ่า พี่เบสเนี่ยก็ไม่ได้ใส่ประจำตัวเหมือนกันครับ ใส่เป็นของอารันนะฮะ แล้วก็รายละเอียดเนี่ย อัตรา cri เนี่ยก็คือ ห้าสิบหก เนาะ ถ้าบวกกับ อ่า เซตของ ถ้าบวกกับเซตเลือดตัวเองอ่ะ มันจะเพิ่มอีก สิบหก นะครับ ก็จะก็จะกลายเป็น เจ็ดสิบสอง พอดีนะครับผม critical damage เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะ อัตราการฟื้นฟูพลังงานไม่ได้ทำครับ speed ไม่ได้ทำอ่ะ Blade ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนตัว support แน่นอนครับ เน้น เน้น sup อย่างเดียวครับผม เน้น sup อย่างเดียวเลยนะครับ อ่ะ จะให้ดูเปล่าหนึ่งตัวแล้วกัน เปล่าเนี่ยยังทำไม่เสร็จนะครับ ความเร็วได้แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เอง ถ้าเกิดว่าจะให้ดีจริงมันต้อง หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นะครับ แล้วก็ relic เนี่ยของเปล่าเนี่ยแน่นอนว่าตรงนี้ยังไงก็ต้องเป็นอัตราการสร้างสถานะครับ เพราะว่าเราเอามา support นะ ส่วนที่เหลือลูกแก้วใส่ เอช พี เอาถึกนะครับ สร้อยเนี่ยใส่รีพลังงานนะครับ เนี่ยอย่างนี้เลยทุกคน คุณสามารถใส่ของเอาถึกได้เลยนะ ขอแค่เสื้อเป็นอัตราการสร้างสถานะกับสร้อยอัตราการฟื้นฟูพลังงานสีม่วงก็พอละนะครับ อันนี้คือสิ่งที่แอดเล่นเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ Memory of Chaos รอบนี้ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าถ้ามันรีแล้วช่วงที่ตัวปาร์ตเข้าแล้วเนี่ย แล้วถ้ามันรีแล้วมันเปลี่ยน buff ไปเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกทีว่ามันเป็นยังไงในรอบนั้นนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาทุกคนด้วยนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้มากเลยครับ แล้วก็ใครอยากเติมเกม Honkai Star Rail ครับ ไปเติมก็ได้เลยตุ่นมากับพอยต์นะครับ ผมฝากด้วยแล้วกันนะ โอเคครับ วันนี้มีเท่านี้แหละครับ บ๊ายบายทุกคน